ตอนนี้ไป พึงพากันตั้งใจ สำรวมใจของตนให้ดี ใจนี่ ชื่อว่าเป็นแก่นของชีวิต ถ้าชีวิตนี่ปราศจากจิตหรือใจนี่แล้ว มันไม่มีความหมายอะไรเลย ต้องพิจารณาให้มันเห็น จะไปตกนรกก็จิตดวงนี้ จะขึ้นสวรรค์ก็จิตดวงนี้ จะบรรลุถึงซึ่งพระนิพพานก็จิตดวงนี้ ร่างกายมันไม่ได้ไปด้วย เราก็เห็นกันอยู่ดาษดื่น เมื่อจิตนี้ละออกจากร่างอันนี้ไปแล้ว มันก็เหมือนกับท่อนกล้วยที่เขาตัดไว้บนพื้นดิน มีแต่จะเน่าเปื่อยผุพังไปเท่านั้น ไม่มีแก่นสารอันใด ไม่ควรที่จะมาหลงไหล เพลิดเพลินอยู่กับร่างกายอันนี้ ร่างกายอันนี้เมื่อบุญกุศลตกแต่งให้มา แล้ว เราก็สร้างบุญกุศลสืบต่อ ผู้ใดไม่สร้างบุญกุศลสืบต่อ ก็ไม่มีบุญที่จะอำนวยความสุขให้ต่อไป ชื่อว่าเป็นผู้ประมาท ไม่ คิดที่จะถอนตนออกจากทุกข์ ปรารถนา ที่จะ เกิดแก่เจ็บตายอยู่ในโลกนี้ต่อไป ก็เป็นเช่นนั้นแหละบุคคลผู้ที่ไม่ ทำความเพียร ละกิเลสตัณหาออกจากหัวใจ เพราะกิเลสตัณหานี่มันพา ให้ดวงจิตดวงนี้เล่ร่อนพเนจร อยู่ในโลกสงสารอันนี้ เสวยสุขสุขบ้างเสวยทุกข์บ้าง แต่ดูมันจะเป็นทุกข์นั่นแหละมากกว่าสุข เพราะเหตุว่า ไปอาศัยร่างอันใดเกิดอยู่ ร่างอันนั้นก็ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน เพราะฉะนั้นจะจะให้เป็นเป็นสุขมาแต่ที่ไหน เหมือนอย่าง ดวงจิตที่มาอาศัยร่าง ของมนุษย์อยู่อย่างนี้แหละเราก็พิจารณาดูสิในปัจจุบันเนี่ย มันจะเอาความสุขอะไรกับร่างกายอันนี้ได้แล้ว เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็เจ็บโน่นปวดนี้ เดี๋ยวก็ ไม่สบาย ก็เป็นอยู่อย่างนี้ เมื่ออยู่นานไป อายุมากเข้าไปเท่าไร ร่างกายอันนี้ก็ยิ่งทรุดโทรมไปเรื่อยๆ อันมันจะแข็งแรง ต่อไปข้างหน้าไม่มีทาง มีแต่มันทรุดโทรมไปเรื่อยไป ก็เช่นนี้แหละ พระศาสดาจึงสอนไม่ให้ประมาท ให้รีบเร่งประกอบ กิจที่ควรทำ พยายามทำไป ให้เต็มความสามารถ กิจใดที่ไม่ควรทำ แต่ใจมันยังชอบอยู่อย่างนี้ก็ต้อง เพียรละมันเพียรสอนใจตัวเอง ให้ละกิจการงานที่ประกอบไปด้วยทุกข์ด้วยโทษนั้น ไอ้ตนเองไม่สอนตนละจะให้ใครมาสอน คนอื่นเพิ่นก็สอนเป็นครั้งเป็นคราว เมื่อตนไม่ปฏิบัติตามแล้วก็ไม่มีใครว่าอะไร ความสำคัญมันจึงอยู่ที่ตัวของตัวเอง นี่เมื่อตนเองไม่ไม่มีปัญญาสอนตัวเอง ตัวเองก็ละกิเลสไม่ได้ละความชั่วไม่ได้ แล้วก็ทำความดีให้ ยิ่งขึ้นไปก็ไม่ได้ ขาดปัญญาซะอย่างเดียวแล้ว มันจนมุมนะ คนเรานี่นะ ให้เข้าใจ ดังนั้นนั่งภาวนา ก็อย่าไปนั่งโงกนั่งง่วงอยู่เฉยๆ ต้องนั่งภาวนาแบบมีสติ ประคองจิตให้สงบลงไป แล้วก็ ใช้ปัญญาสอนจิตตัวเอง ให้มันเป็นนั่นแหละ จิต ดวงนี้มันคล้องอยู่ในเรื่องใด มันยังละไม่ได้มันละยาก อย่างนี้นะก็ต้องใช้อุบายปัญญา สอนตัวเองเข้าไป สอนตนเองให้ มันละ ให้มันปล่อยมันวาง สิ่งที่มันยึดถือไว้นั้น ซึ่งไม่เป็นแก่นสารอะไร ไอ้จิตนี่มันย่อม ละกิเลสตัณหาได้ด้วยอุบายปัญญา อันมันจะละเอาดื้อๆนี่ไม่ได้ดอก อุปมาเหมือนอย่างเด็กมันร้องไห้ ถ้าบุคคล ผู้เป็นแม่หรือเป็นแม่เลี้ยง หาสิ่งของที่มันชอบใจ ให้มันเล่นแล้วมันได้ของอันชอบใจแล้วมันก็หยุดร้องไห้ นี่ฉันใดก็อย่างนั้นแหละจิตนี้ เมื่อมันเป็น ทุกข์เดือดร้อนอยู่ด้วยกิเลสตัณหาอันใด อย่างนี้แล้ว เราก็ พิจารณา หาอุบาย อันเป็นคู่ปรับกับกิเลสนั้นๆมาเพ่งพิจารณา และทั้งสอนใจตัวเองด้วย เช่นอย่างว่าจิตใจมัน ติดมันคล้องอยู่ในความรักความใคร่อย่างนี้นะ เราก็ต้องเพ่งอสุภกรรมฐานให้ปรากฏในใจ แล้วก็สอนใจตัวเองบัดนี้ ไอ้รูปร่างอันที่ตนหลงรักหลงใคร่อยู่นั่นนะ เมื่อตีแผ่ออกไปแล้วนะมันไม่มีอะไรสวยงาม มันมีแต่ ความสวยงามก็ มีแต่ผิวหนังภายนอก อาศัยหนังหุ้มห่อ สิ่งโสโครกไว้ ไม่ให้มัน ทะลักออกมาน่าเกลียด เท่านั้นเอง แต่ถ้าหากว่าลอกหนังนี่ออกแล้ว สิ่งโสโครกปฏิกูลก็ไหลทะลักออกมา น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำนอง อุจจาระปัสสาวะอะไรต่ออะไร มันก็ล้วนแต่มีแต่ของโสโครกอยู่ภายในนี้ แต่ความจริงมันเป็นอย่างนี้แล้ว ทำไมเราจึงไม่ยอมรับความจริงเหล่านี้ สอนตัวเองเข้าไป นี่นะเมื่อจิตนี่มัน ถูกปัญญาสอนเข้าไปอบรมเข้าไปอย่างนี้ มันก็เห็นแจ้ง ตามความเป็นจริงอย่างที่ว่านั้น เมื่อมันเห็นแจ้งอย่างนั้นมันก็คลายความรักความใคร่ออกไป อุปมามันยังบุคคลผู้ ที่ตาไปมองเห็น สิ่งโสโครกอยู่เบื้องหน้านั่นอย่างนี้นะ ใครได้จะไปเหยียบเอาอ่ะ ถ้ามีกลิ่นเหม็นด้วยพอถูกกลิ่นแล้วนี่ก็เว้นแล้ว ไม่ยอมไปแตะต้องไปเหยียบมันแล้ว ถ้าหากว่าไม่เห็น สิ่งโสโครกเหล่านั้นน่ะ มันก็ไปเหยียบเข้าให้ อย่างนี้นะ จึงค่อยรู้ว่าเป็นสิ่งโสโครกอย่างนี้มันแปดเปื้อนแล้ว นี่ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละ เมื่อบุคคลไม่สนใจ ในรูปสิ่งที่ตนพอใจอยู่นั้นน่ะ ดูแต่ผิวเผินภายนอก เมื่อไปยึดถือเข้าไปแล้วไปเกิดความรักความใคร่ขึ้นแล้ว ก็จึงรู้ตัวอย่างนี้ กลัวว่าจะมากำจัดความรักความใคร่ ออกจากจิตใจได้ ก็ไม่ใช่ของง่าย บางคนก็กำจัดไม่ได้ทำ ก็เลยตกเป็นทาสแห่งความรัก ดิ้นรนไปตาม แสวงหาสิ่งที่ตนรักตนใคร่นั่นแหละ แม้จะทุกข์ยากลำบากอย่างไร ก็ไม่ว่า อดทน นี่คนเรานะ ใช้แรงงานไป แต่ในทางที่ไม่ เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ ใช้แรงงานไป เพื่อทุกข์ เป็นส่วนมาก เป็นอย่างนั้น อันที่จะมาใช้แรงงานว่าเราจะ ทำความเพียรสู้กับกิเลส แม้มันจะยากลำบากอย่างไรก็ จะสู้ไม่ถอย ตายด้วยความเพียรนี่แล้วแล้วไป อันผู้ที่จะคิดดำริอย่างนี้นะมีน้อยเต็มที ให้พากันสังเกตดูอ่ะ บัดนี้เราล่ะ เราจะไปคิดอย่าง นักปราชญ์อย่างพระพุทธเจ้าหรือเปล่า หรือว่าเราจะคิดนึกไปอย่างปุถุชน คนผู้หนาไปด้วยกิเลส อย่างนี้ก็ถามตัวเองสิ เตือนตัวเองเข้าไป ไอ้ความคิดอย่างปุถุชนนั่นน่ะ มันเป็นพื้นของจิตใจมาแต่ไหนแต่ไร ตั้งแต่เที่ยวเกิดเที่ยวตาย มาในสงสารนี่ตั้งแต่อดีตหนหลังนู่น ก็ไม่เห็นมันพ้นทุกข์สักที เกิดมาชาติใดก็จะมาตกเป็นทาสแห่งตัณหา ก็ต้องแสวงหารูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัส อยู่อย่างนั้นแหละ แสนยากแสนลำบาก อันที่จะได้ทำบุญกุศลแต่ละครั้งก็แสนยาก หรือจะได้บ่ายหน้าเข้าสู่วัดวาอาราม แต่ละครั้งนี่ก็แสนยาก เพราะตัณหามันผูกมัดรัดตึงเอาเสียมากมาย ไม่สามารถที่จะถอนตนออกมาได้ เหตุดังนั้นพระเวสสันดร ท่านจึงลำพึง ก่อนที่จะทานลูกทานเมียทานข้าวของ ลำพึงว่า ตัณหารักลูกนี้เหมือนกับเชือกผูกคอ ตัณหารักผัวรักเมียนี่เหมือนกับปอผูกศอก ตัณหารักเข้าของเงินทองนี่เหมือนอย่างปอกมาสวมตีน ตัณหาสามประการนี้ มาผูกมัด รัดรึงจิตนี่ไว้ในสงสาร จึงไม่ได้บรรลุถึงซึ่งพระนิพพาน อันเป็นสถานที่มีความสุขอันยอดเยี่ยมได้ พระเวสสันดรลำพึง อย่างนี้แล้ว ก็จึงให้ลูกให้เมีย ให้ราชราชรถ ตลอดถึงแก้วแหวนเงินทอง ช้างพระที่นั่งอะไร ให้หมดไม่มีเหลือ เสร็จแล้วก็จึงได้เสด็จออกบวชเป็นฤาษี อยู่ในป่าหิมพานต์ เมื่อพระองค์ได้สร้าง บุญบารมีมาแต่ในสงสาร จนมาถึงชาติเป็นพระเวสสันดร ได้ให้ทานลูกและเมียเป็นต้นดังกล่าวมานั่นนะ นั่นแหละนักปราชญ์ท่านกล่าวว่า บุญบารมีของพระองค์เต็มบริบูรณ์แล้ว ถ้าพระโพธิสัตว์พระองค์ใด สร้างบารมีมาในสงสาร หากยังไม่ได้ให้ทานลูกและเมียเป็นต้นดังกล่าวมานั่นน่ะ บุญบารมียังไม่เต็ม ก็ต้องสร้างต่อไปเรื่อยๆ นี่แหละเป็น แบบอย่าง ที่ให้ ผู้เป็นบริษัทของพระองค์ได้ น้อมเข้าไปคิดไปตรอง ให้ได้รู้ว่า บุคคลเมื่อยังสร้างบุญกุศลไม่เต็ม ตราบใดนี้ยังจะบรรลุถึงปริพานไม่ได้ ยังจะพ้นทุกข์ภายในสงสารนี้ไม่ได้ก่อน แต่ว่าเมื่อผู้มี บุญกุศลมากไปเท่าใด ความทุกข์มันหักบรรเทาไปเท่านั้น นั่นเองแหละ ขอให้พากันเข้าใจ บุคคลผู้มัวเมาประมาทอย่างที่ว่ามาแล้ว ตกเป็นทาสแห่งความรักความใคร่โดยส่วนเดียว เช่นนี้โอกาสที่จะได้ สั่งสมบุญบารมีนั้นมีน้อยเต็มที บางคนเลยไม่มีเสียซ้ำไม่สนใจ กับการบุญการกุศล ไม่สนใจที่จะฝึกฝนตนเลย ไอ้ข้อปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ ก็ไม่ยอมรับไปปฏิบัติตาม เช่นผู้ครองเรือนอย่างนี้นะ นอกจากรักษาศีลห้าแล้ว ก็ทรงสอนให้รักษาศีลอุโบสถด้วย เพราะการรักษาศีลอุโบสถนี่ เป็นการบำเพ็ญเนกขัมมะบารมี คือพยายามถอนตนออกจาก กิเลสกามและวัตถุกาม ทั้งหลาย ที่มันครอบงำจิตใจ ทำให้ดวงจิตเล่ร่อน เที่ยวเกิดเที่ยวตายมาในสงสารนี่คณนานับ ภพนับชาติไม่ถ้วนแล้วนั้น บุคคลผู้ประมาทนั่น ไม่ตื่นตัวหรอกไม่เห็นโทษของกิเลสเหล่านี้ เหตุนั้นจึงไม่ตั้งความเพียรพยายาม ที่จะละมัน ยอมเป็นทาสของมันอยู่นั่นไปชาติแล้วก็ชาติเล่า อยู่อย่างนั้น คนส่วนมากนะมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสว่ามัน กิเลสตัณหามานะทิฏฐิเหล่านี้นะมันทำให้ สัตว์เนิ่นช้านานพ้นจากทุกข์ ทำให้วนเวียนเกิดแก่เจ็บตาย เสวยทุกข์เสวยสุข สลับกันไปอยู่อย่างนี้แหละ บางทีก็มีสุขมากน้อย ทุกข์ก็น้อยลงบางทีก็ทุกข์มาก เมื่อทำความชั่วมากเป็นมันก็เป็นทุกข์มาก ทำความดีมากก็มีความสุขมาก เช่นนี้ ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านะ ขึ้นอยู่กับการกระทำความดี บุคคลจะมีความสุข บุคคลจะมีความทุกข์เพราะเกี่ยวกับการกระทำความชั่ว มีปาณาติบาตเป็นต้น ไอ้ผู้มีศรัทธา ได้เข้ามาบวชในพุทธศาสนา ถ้าเป็นผู้ประมาท เห็นแต่แก่หลับแก่นอน ไม่ตั้งใจไม่อธิษฐานในใจว่าจะทำความเพียร ให้ติดต่อกันไปเรื่อยๆ จักนอนพอประมาณอย่างนี้ จัก บริโภคอาหารพอประมาณ เรียกว่าทำอะไรก็พอประมาณ ทำการทำงาน แม้จะทำอยู่ในวัดในวาก็รู้จักประมาณ รู้จักเวลาเวลา เวลานี้ควรยุติการงาน ภายนอก เวลานี้เราจะต้องทำความเพียรภายในจิตใจ อย่างนี้ต้องรู้จักเวลาอย่างนี้แล้วก็ ปฏิบัติตนให้เป็นไปตาม ข้อวัดปฏิบัตินั่นนั่น เช่นนี้มันก็จะไม่เสื่อม จากพรหมจรรย์ ผู้เห็น แก่หลับแก่นอน เห็นแก่กินอยู่แก่กิน แล้วก็ทำการงาน ภายนอกเกินเวลาไป ไม่มีเวลาพักผ่อน จนเหนื่อยอ่อนเมื่อยล้า ต่อจากนั้นมันก็มีแต่นอนลูกเดียว อันที่จะลุกไหว้พระนั่งสมาธิภาวนา ไม่ค่อยมีแล้ว นั่นแหละกิเลสมันได้ช่องเวลาอย่างนั้นแหละ มันก็เข้าครอบงำจิตใจ ดังนั้นทุกคนต้องให้รู้ต้องให้เข้าใจ ข้อวัดปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ หรือธรรมะที่เรียกว่า กาลัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักกาลเวลา อันสมควร ในอันประกอบกิจนั่นนั่น อันนี้ก็เป็นธรรมะอันหนึ่งนะ ผู้รู้จักกาลรู้จักเวลา ทางโลกก็ไม่ให้ช้ำทางธรรมก็ไม่ให้เสีย ไอ้อย่างนี้นะว่า เป็นผู้ได้ปฏิบัติ ตามธรรมะข้อที่ว่าการัญญุตา นี่แหละ ธรรมะที่ พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้หมดนั้น ล้วนแต่เป็นข้อวัดปฏิบัติทั้งนั้นแหละ ให้พากันสนใจ พากันท่องกันจำเอาให้ได้ อย่าไปนึกว่า เป็น สิ่งที่ไม่สมควร ที่ตนจะพึ่ง ศึกษาเราเรียนจดจำเอา ตนภาวนา ฝึกฝนจิตใจสงบแล้วก็คงพอ ไม่ควรจะคิดเพียงเท่านั้น การทำใจให้สงบ อย่างเดียวเท่านั้น จะละกิเลสไม่ได้ ถ้าไม่มีอุบายปัญญาดังกล่าวมาแล้วนั่นนะ ถ้าไม่มีคุณธรรม อื่นๆมาประกอบด้วย อย่างนี้นะ ไอ้กิเลสมันก็ไม่ยอมอ่อนข้อให้แก่จิตใจเลย ถ้ามีคุณธรรม เข้ามาประกอบด้วย เช่นนี้ จิตเห็นแจ้งในธรรมนั้นๆแล้ว มันก็ปล่อยวางสิ่งที่ไม่เป็นธรรม ดังที่แสดงมาแล้วนั่นแหละ เมื่อผู้ที่ ตกเป็นทาสแห่งความรักความใคร่อย่างนี้นะ เราจะไปพิจารณาอย่างอื่น มาแก้ไขมัน ไม่ได้ เพราะความรักอันนี้หมายความว่า มันสำคัญในรูปเสียงเหล่านั้นว่าเป็นของสวยของงาม มันจึงได้หลงรักหลงใคร่อย่างนี้นะ ทีนี้เมื่อ ผู้มีความเพียรมีปัญญา เอ๊ะทำไมอ่ะมันไป มันจึงไป รักรูปเสียงเหล่านั้น รูปเหล่านั้นน่ะมันวิเศษอย่างไร มันดีอย่างไร มันสวยงามอย่างไรเราจะพิสูจน์ดูให้ เห็นแจ้งชัด เมื่อคิดอย่างนี้แล้วก็เพ่ง รูปกายอันนี้นะ ทั้งของตนและของผู้อื่นนะ ดูสิเทียบกันนะ รูปที่ตนอาศัยอยู่นี่เป็นยังไงอ่ะ นั่นแหละเพ่งดูรู้ว่า ไม่มีอะไรสวยงาม ดังกล่าวมาแล้วนั่นแหละ ฉันใดรูปอื่น ก็ไม่มีอะไรสวยงามเหมือนกันกับรูปที่ตนอาศัยอยู่นี่แหละ นี่นะ ไอ้คุณธรรมนะ ยกตัวอย่างให้ฟัง เมื่อเพ่งดู ไอ้ ลักษณะอาการของรูป ที่หลงรักหลงใคร่นั่นน่ะ เห็นแจ้งชัดตามเป็นจริง ลงไปแล้วนี่มันก็ถอนความรักความใคร่ออกไป เพราะว่ามันไม่มี สิ่งใดสวยงามซะแล้ววันนี้เมื่อพิจารณาดู ให้ลึกซึ้งเข้าไปนะ อ่าอย่างนี้แหละ ไอ้คนที่หลงรักหลงใคร่อยู่นั่นน่ะ ก็เพราะมันไม่ได้พิจารณามันขาดปัญญา นี่ไม่ได้เพ่ง ค้นหาความจริงของสิ่งที่ตนรักตนใคร่นั้น มันไม่ค้นเลยมันไม่มีความเพียรเกียจคร้าน ถูกกิเลสตัณหาครอบงำอะไรก็เลย ปล่อยตนไปตามอำนาจของมัน เอ่อก็อย่างนี้แหละสาเหตุที่คน เกิดมาในโลกนี้จะตกทุกข์ได้ยากลำบาก หากินไม่พอปากไม่พอท้อง ก็เพราะตกเป็นทาสแห่งความรักความใคร่นี้เอง อย่างเช่นผู้ครองเรือนอย่างนี้นะ ก็ เมื่อเป็นทาสแห่งความรักความใคร่แล้ว มีหนึ่งแล้วก็ยังไม่พอใจ อยากจะได้สองได้สามไปอีก อย่างนี้ก็แสวงหาเรื่อยไป ธรรมดาแสวงหาไม่ใช่ว่าจะไปยื้อไปแย่ง เอาได้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีเจ้าของทั้งนั้นนะ ดังนั้นแหละ ต้องได้หาเงินหาทองไป แลกไปเปลี่ยนเอา มันก็จึงได้สิ่งที่ตนรักตนพอใจนั่นมา แล้วการหาเงินหาทองกว่าจะได้ก็แสนยากแสนลำบาก บุคคลบุญน้อยยิ่งใหญ่ยิ่งแล้วใหญ่เลย ไปเป็นกรรมกรรับจ้างเขาก็ได้เงินเพียงแค่ วันละห้าสิบบาทร้อยบาท อะไรอย่างนี้แล้วก็ มาใช้จ่ายแต่ละวันละวันก็แทบจะไม่พอแล้วอย่างนี้นะมันจะมีความสุขมาแต่แต่ไหนล่ะ ลองคิดดูสิ ผู้มีบุญวาสนาบารมีแก่กล้าก็ยังชั่วน้อย บุญกุศลอำนวยผลให้ มีฐานะดีมีสติมีปัญญาดี หาทรัพย์สมบัติ ไม่ ไม่พอจะได้มันก็ได้มาคนมีบุญวาสนานะ ไม่ได้กลากกรรมลำบาก แต่คนส่วนมากนั้นมักจะ มีบุญน้อย ในโลกนี้ลองสังเกตดูว่า คนผู้มีบุญมากนะมีน้อยเหลือเกินนะ ทุกคนต้องให้พิสูจน์ตัวเองให้ได้ เมื่อรู้ว่าตนมีบุญวาสนาน้อยอย่างนี้ ก็รีบพยายาม ฝึกจิตใจของตนเข้าอย่าไปยอมตกเป็นทาสของกิเลสตัณหา ผู้ครองเรือนก็อย่าไปเป็น คนเจ้าชู้มายาสาไถ อย่างนี้ตั้งใจทำ หน้าที่การงาน ให้ดี นำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองเข้าของ ให้ได้ เอออย่างนี้นี่ก็ยังชั่วน้อยพอที่จะ เป็นทุนรอนสั่งสมบุญกุศลสืบต่อไป ผู้เป็นนักบวชก็ พยายามเจริญสมถะวิปัสสนาให้ แก่กล้าขึ้นในจิตใจ ดังที่อธิบายฟังมาแล้วนั่นแหละ นั่นแหละถึงจะ ถอนตนออกจาก ลมคือ กิเลสหรือกองทุกข์ในวัฏสงสารนี่ได้ดังแสดงมา